นายแพทย์ประดิษฐ์สินธวนรงค์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เห็นว่าเป็นสิทธิที่สามารถทำได้หากบริษัทบุหรี่จะยื่นฟ้อง กระทรวงสาธารณสุขต่อศาลปกครอง ที่จะออกระเบียบให้ขยายภาพคำเตือนข้างซองบุหรี่จากเดิม55%เป็น85%โดยอ้างว่าอาจส่งผลทำให้รายได้ของผู้ค้าบุหรี่ลดลง ส่งผลต่อรายได้และไม่สามารถลดจำนวนคนสูบบุหรี่ลงได้ เพื่อขอคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว และพิจารณาว่าการออกกฎกระทรวงชอบธรรมหรือไม่ภายในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ก่อนหน้านี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีคำชี้แจงแล้วว่าไม่น่าจะมีผล เพราะว่าในการจำหน่ายบุหรี่จะต้องเก็บอยู่ในที่ปิด ไม่สามารถนำมาวางโชว์ได้ตามกฎที่กระทรวงสาธารณสุขออกมา จึงไม่น่าจะโฆษณาตัวแบรนด์เนมบนซองบุหรี่อยู่แล้ว และไม่น่าจะเป็นเหตุผลอันควรต่อการฟ้องร้อง กระทรวงสาธารณสุขเข้าใจต่อความกังวลที่เกิดขึ้น แต่ขอให้ช่วยคำนึงถึงด้วยว่าเป็นรายได้ที่มาจากปัญหาด้านสุขภาพของประชาชนคนไทย